โอ้โห เจ้าคอฟฟี่คัพแสนสวยของน้าเล็กฮะ ก็เป็นตระกูล บอนสีนะ น้าเล็กก็ซื้อมาต้นราคาถูกๆฮะห้าสิบหกสิบบาท ไม่ได้ซื้อแพงหรอก แต่เรามาเลี้ยงแล้ว ปรากฏว่า มันมีลูกให้เราชื่นชมนะ เริ่มขยายพันธุ์ได้แล้วนะ นี่ฮะ มีหนึ่งขยายพันธุ์เพิ่มขึ้นนะไปดูกันฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับพี่น้องนะ วันนี้สุขใจอยู่ในสวนกับน้าเล็กฮะพามาดู บอนคอฟฟี่คัพของน้าเล็กนะก็เป็นตระกูลพวก โคโลคาเซียนะ เนี่ยน้าเล็กเลี้ยงได้สามเดือนแล้วนะ ก็ต้นสวยงามนะ แล้วที่สำคัญก็คือ มันออกลูกมาให้น้าเล็กชื่นชมแล้วนะ แล้วก็สามารถที่จะขยายพันธุ์เพิ่มได้ เนี่ย เราซื้อมาราคาถูกๆนะในช่วงที่ราคามันลงแล้วนะ ราคาอยู่ที่ประมาณห้าสิบบาท นะ น้าเล็กก็ซื้อราคาประมาณนี้แหละฮะนะ จะไปซื้อราคาแพงๆ ราคาเป็นพันเหมือนเขาไม่ได้หรอก นะไม่ใช่สไตล์น้าเล็กนะ น้าเล็กต้องหาแบบราคาถูกๆนะแล้วก็ มาเลี้ยงแล้วก็ขยายพันธุ์เพิ่มเรื่อยๆ เดี๋ยวเราไปดูว่า มันขยายพันธุ์ออกมาแล้วลูกมันเป็นยังไงหน้าตาเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูนี่ฮะน้าเล็กก็เอามาจัดสวนอยู่ในโซน ของ กลุ่มของบอนนะตระกูลพวกโคโลคาเซียนะ เนี่ยบอน คอฟฟี่คัพเห็นไหมฮะ สวยงามเลยนะ โคโลคาเซียคอฟฟี่คัพนะ เนี่ย พอเราเลี้ยงได้สมบูรณ์ดี มันก็ เพิ่มปริมาณให้เราโดยการออกลูกมานะ นี่เรามาดูลูกของมันเนี่ยเล็กๆได้สองต้น คือตอนที่น้าเล็กย้ายกระถางเนี่ย หน่อมันหลุดอยู่ใต้กระถางน้าเล็กก็เลย แยกออกมาปลูกสองข้างนะ เราจะเห็นว่าใบเล็กๆของมันเนี่ย มันได้ไม่ได้เป็นถ้วยเหมือนกับต้นแม่หรอกนะ ก็คง รอต้นใหญ่ก่อนนะถึงจะได้ออกเป็นถ้วยนะ นี่แหละ เลี้ยงไปเลี้ยงมาก็เพิ่มปริมาณสวยๆให้เรา ชื่นชมให้ได้เราได้เลี้ยงอีกนะ ไม่ต้องไปซื้อเยอะเพียงแต่เราใช้เวลานิดหนึ่งในการที่จะ เลี้ยงเพิ่มปริมาณของมันเรื่อยๆนะเพราะพวกนี้มันจะ เป็นไหลออกที่โคนนะ มันจะเป็นไหลออกไป ถ้ามันสมบูรณ์จริงๆมันก็อาจจะได้หลายไหลก็คือได้หลายหน่อนั่นเองเนี่ย เพราะตอนนั้นน้าเล็กเลี้ยงไว้ก็ค่อนข้างที่จะ แห้งแล้งนะรดน้ำไม่ค่อยบ่อยนั่นก็เลยได้ ประมาณนี้ ได้สอง หน่อก็โอเคแล้วฮะนะแล้วเราก็ค่อย เลี้ยงดีๆค่อยขยายเพิ่มไปเรื่อยๆนะเนี่ยเป็นความสุขนะเนี่ย มาแบ่งปันความสุขกันน้าเล็กก็ มีความสุขแบบนี้แหละ เล็กๆน้อยๆระหว่างปลายทางเก็บไปเรื่อยๆนะ ไม่ต้องยิ่งใหญ่ฮะอย่าไปรอความสุขที่ยิ่งใหญ่ฮะความสุขเล็กๆเก็บไปเถอะนะมันก็ทำให้เราก้าวไปอย่างมีความสุขทุกวันแม้จะไม่มาก แต่ก็ นี่ก็คือความสุขความสำเร็จของเรา อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ